สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสดมีคู่และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เริ่มที่คนโสดนะ สถานการณ์ความรักเป็นไง แปดเหรียญ สิบ ถ้วยนะคะ สองดาบนะคะ สิบเหรียญ แล้วก็ Queen of Cups นะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนคุณจะโฟกัสในเรื่องราวของ การทำงาน ครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะ มากกว่าในเรื่องอื่นๆ อาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหว แล้วก็สับสนอยู่บ้างนะคะ เด่นๆเลยจะเป็นชาวธาตุน้ำและธาตุลมนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกกุมเมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ แต่ช่วงนี้ energy ของความเป็นน้ำ ความเป็นตัวคุณค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะมีความอ่อนไหวง่ายนะคะ ใครเข้ามาก็ค่อนข้างจะอ่อนไหวง่าย อาจจะรู้สึกชอบคนใหม่ๆได้ง่ายนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะในที่นี้ อืม คอนโทรลใจดีๆนะคะ ความหวั่นไหวนี้พอเราเปิดใจคนง่ายอ่ะ ชอบคนไปง่ายๆแล้วอ่ะ มันจะเสี่ยงตรงที่ว่าเราจะตัดสินว่าเขาดีโดยรวดเร็วเกินไป เพราะการที่เราจะชอบใครมันก็ต้องดีถูกไหมนะคะ โอเค ต่อไปคนที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ถึงใจของคุณมากที่สุด Page of Swords นะคะ โอเค โห ฝั่งเขา อยากจะบอกเลยว่า เป็นคนที่นิ่งเวอร์นะคะ นิ่งมาก นิ่งจนคุณด้วยน่าจะหลงรักเขาหรือรู้สึกดีกับเขาด้วยบุคลิกของเขามั้ง บุคลิกของเขาบางอย่างที่มันดูน่าสนใจ แต่เรื่องความรักนะเขาไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ และเขาก็ยังคงคิดถึง หรือยังเพิ่งผิดหวังนะคะ เพิ่งจะผิดหวังจากใครบางคนไม่นานมานี้ และเป็นคนที่เคยจีบ โดนเทมา คนรักเก่า คนคุยเก่าโดนเทมา ฟีลนั้นนะคะ โอเค แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาจะคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ถ้าได้เจอหรือได้คุย ห้าไม้เท้า ห้าดาบ สองไม้เท้า สามเหรียญ ก็ยังไม่ได้เปิดใจที่จะชอบ แต่เปิดใจที่จะคุยนะคะ คนคนนี้เด่นมากๆเลยจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือความรักทางไกลความรัก ความรัก จากโลกออนไลน์นะคะ อืม เขามีความกังวลนะว่าคุณจะเหมือนกับคนที่ถูก อ่า ที่เขา ที่เทเขามาหรือเปล่า นะ มีความกังวล มีความกลัว แอบ พารานอยนิดนึงนะคะ ว่าแบบว่า คือแอบคิดไปเลยว่าทุกคนน่าจะเหมือนกันหมด อะไรอย่างเงี้ย มองลบนะคะ มองเป็นเนกาทีฟไปบ้าง เกี่ยวกับเรื่องราวความรัก ส่วนคุณล่ะ สิบเหรียญ สองดาบ The World คุณรู้สึกว่า ก็นะ นิดนึงสำหรับคนคนนี้ ก็รู้สึกดีกับเขา นะคะ เราอ่ะมีเป้าหมายชัดเจนว่าเราคุยกับใครเราก็อยากจะคบเขานะคะ เราก็อยากที่จะไปถึงจุดที่มันคอมมิตเมนต์สักที อยากจะเจอคนดีสักที แต่เราก็ เดาทางเขาไม่ถูก เพราะสิ่งที่เขาเป็นนะคะ หรือเจอหรือคุยกันช่วงหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ช่วงหนึ่งหรอก วันสองวันแรกอะ เป็นแบบหนึ่ง อีกสักพักหนึ่งเขาเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือน เหมือนเราก็เดาใจเขาไม่อยู่ว่าเขา เขายังไงกันแน่นะคะ ยิ่งแบบนี้ยิ่งดึงดูดใจ ยิ่งน่าสนใจ บทสรุป King of Wands The Moon เราต้องดีลกับคนที่ มีบาดแผล นะคะ ต้องดึงเขาขึ้นมาฉุดดึงเขาขึ้นมานะคะ โดยการที่ทำตัวเองเนี่ย ให้แตกต่าง ให้แตกต่าง ไม่รู้หรอกว่าเขาเจอใครแบบไหนมา แต่คุณจะต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่แปลกใหม่ แตกต่าง สดใส แล้วก็ชัดเจนนะคะ ถึงจะดึงดูดใจเขาได้ ไพ่ความรักบอกว่า forgive and learning past life relationship ใครบางคนที่ยึดติดอยู่ในอดีตนะคะ คุณจะต้องทำให้เขาเนี่ย ให้อภัยตัวเองให้ได้ เรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาให้ได้ ฟีลเหมือนเป็นศิลานีเบาๆนะคะ เข้าใจเขา ฮีลใจเขานะคะ ค่อยๆจับมือเขาดึง ดึงเขาขึ้นมาจากสิ่งที่มันอยู่ดิ่งลึกๆภายในจิตใจนั้นนะคะ โอเค พาร์ทคนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก มาดูฝั่งคุณนะคะ Wheel of Fortune หกถ้วย เก้าเหรียญ สองถ้วยนะคะ โอเค เป็นช่วงของการได้วนกลับมาเคลียร์ใจกับคนรัก มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนนะ เรื่องเลวร้ายผ่านไป เรื่องดีๆกำลังจะเข้ามา ความสัมพันธ์นะคะ ที่เคยหม่นหมองกัน ก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ เอาใจกัน เข้าใจกัน ให้กำลังใจกันนะคะ ทุกอย่างเริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณได้รับความรัก คุณได้รับความเอาใจใส่กระชุ่มกระชวยใจสักนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้ไม่นิดหรอกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ส่วนฝั่งเขานะคะ หกดาบ ละทิ้งปัญหาละ ไม่เชิงละทิ้งปัญหาหรอก คือไอ้ที่มันเคยเป็น energy ลบๆ ปัญหาเก่าๆ เคลียร์แล้ว แล้วเขาเลือกที่จะทิ้งมันไว้ข้างหลังแล้ว ดังนั้นเดินหน้าต่อไปนะคะ โฟกัสไปข้างหน้า เริ่มต้นกันใหม่ ไอ้ที่เคยทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆเนี่ย ก็ไม่ต้องขุดขึ้นมาแล้วนะ ให้มันผ่านแล้วผ่านไป ทิ้งมันไว้ตรงนั้นแล้วนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เขาเลือกที่จะไปต่อกับเรา พยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันมีความมั่นคง ให้มันมีความสุขที่สุดนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงบ้างกับคุณนะคะ หกไม้เท้า Ace of Pentacles โอเค มันคือการเริ่มต้นใหม่ มันคือการที่รู้สึกว่าได้รับอะไรใหม่ๆจริงๆ ให้อภัยกันจริงๆ ได้โอกาสกันจริงๆนะคะ ส่วนบางอย่างที่เคยทำให้ไม่พอใจกันน่ะ หรือทำร้ายจิตใจกันต่างๆ เขาเลือกที่จะให้อภัยนะคะ และก็อยากให้คุณให้อภัยเขาในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดด้วยเช่นเดียวกัน เรา คือเขารู้สึกว่าเราอยากจะเดินหน้ากันต่ออะ เดินหน้ากันต่อแบบไม่ต้องเก็บเรื่องของเมื่อวานไปด้วยนะคะ ฝั่งคุณนะ คุณยังกอดเก็บมันอยู่เลยอะ คุณยังไม่วางนะ ถึงแม้คุณจะคิดว่าคุณวางแล้วอะ ต้อง make sure นะคะว่าคุณวางแล้วจริงๆ เพราะจากไพ่มันยังแบบ ยังกอดเก็บอยู่บางส่วนเลยอะนะคะ ความรู้สึกบางอย่างยังค้างคาอยู่ในใจ คุณจะต้องชัดเจนนะคะ ถ้าเลือกที่จะทิ้งมันไว้ข้างหลังก็ต้องทิ้งมันไว้ข้างหลัง เดินหน้าต่อก็ต้องเดินหน้าต่อจริงๆ อย่าคิดเล็กคิดน้อยนะ เหมือนคุณจะมีความคิดเล็กคิดน้อยคิดเยอะ คิดเยอะในความสัมพันธ์ คิดเยอะกลัวมันไม่ perfect กลัวมันจะออกมาไม่ดีนะคะ กลัวว่าแบบทำอย่างนี้เขาจะถูกใจไหม ทำอย่างนั้นเขาจะโอเคไหมต่างๆ แอบกังวลแอบคิดเยอะนะคะ ด้วย ด้วยความรู้สึกลึกๆข้างในนะ ด้วยความที่เราอยากจะทำให้มันดีที่สุดในความสัมพันธ์อะ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ happy เราอยากจะเก็บ moment นี้เอาไว้ให้นานที่สุด ไพ่ความรัก เอ่อ ไพ่บทสรุปนะคะ อาจจะมีการแอบส่อง แอบดู แอบสืบ ก็ยังไม่วางใจไง ก็ยังไม่วางใจ นี่ไง ถึงได้บอกนะคะ ก็ยังไม่วางใจ และสุดท้าย จากที่จะได้ happy แบบลื่นๆเลยอะ ก็จะกลายเป็นเครียดอยู่คนเดียวนะคะ นี่แหละ ให้ความรักนะ Wedding นะคะ การแต่งงานความสัมพันธ์ที่จะมั่นคงมากขึ้น แต่ Pay attention to the red flags ก็คือความคิดนะคะ แต่เลือกที่จะแสดงออกความรักนะ ไพ่บอกว่าให้คุณแสดงออกความรัก แล้วก็เก็บเกี่ยวมันให้เต็มที่ในช่วงนี้ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ไม่ต้องไปพยายามสงสัยอะไรเยอะแยะนะคะ โอเค part คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย ไพ่ฝั่งคุณนะ Page of Wands เจ็ดไม้เท้า The Star เกี่ยวกับคนคุยปัจจุบันนะคะ บอกเลยว่าตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกเขาเยอะ เรามีคู่แข่ง และมีทีท่าว่าเราอาจจะยังไม่ใช่ number one ของเขาในใจนะคะ ยังไม่ใช่ number one และช่วงนี้เนี่ยระมัดระวังสถานการณ์ความรัก อาจจะมีบางอย่างทำ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจนิดนึงนะคะ เจ็บช้ำน้ำใจนิดนึง หรือว่าเห็นภาพบาดตาบาดใจบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ทำให้รู้สึกแบบนอยไปสักช่วงหนึ่งนะคะ มองว่ามันก็เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะ แต่หลังจากนั้นก็น่าจะดีขึ้นนะคะ น่าจะได้รับการเอาใจใส่หรือการง้อจากเขาหรือทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ขึ้นหลังจากนั้นนะคะ ชาวธาตุไฟเด่นมากๆนะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ สถานการณ์ฝั่งเขานะคะ The World สิบ เหรียญ เจ็ดถ้วย Emperor ดูเหมือนคนคนนี้เนี่ยกำลังใช้เวลาอยู่กับคนที่พิเศษสักนิดนึงนะคะ ตัวเต็งของเขา เขามีตัวเลือกเยอะ และทุกคนในตัวเลือกของเขาจะต้องเป็นฝ่ายอยู่ในโอวาท คือเขาจะไม่ยอมใครง่ายๆ นะคะ เป็นคนคุมเกมนะ ค่อนข้างจะคุมเกมอ่ะ อืม ดังนั้น ถ้าเลือกจะเป็นตัวเลือกเขาแล้วอ่ะ ก็ต้อง ยอมรับสภาพให้ได้ นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณเดวิล หลงไหลนะคะ เป็นความลุ่มหลง เป็นลักษณะที่แบบ ก็อยากจะเก็บไว้ เลือกไหม ให้เลือกแค่คนเดียวไม่เลือกนะคะ แต่เลือกที่จะเก็บเอาไว้นะคะ มีพันธนาการผูกพันกับคุณ นะคะ เลือกที่จะผูกคุณเอาไว้ มีความต้องการที่จะแบบ ถามว่ารักไหม มันไม่ใช่ความรักอยู่แล้ว มันเป็นความลุ่มหลง นะคะ มันเป็นความลุ่มหลงที่ต้องการเก็บคุณเอาไว้ตรงเนี้ย ไพ่ชัดมากเลยนะ ฝั่งคุณน่ะ Judgment คุณต้องการความกระจ่างแจ้งจากเขา คุณต้องการความชัดเจนจากเขา คุณทุ่มเทไปค่อนข้างเยอะ เป็นการทุ่มเทใจ นะคะ เป็นการทุ่มเทใจ <coughs> แต่คุณรู้สึกว่า คนคนนี้ เขาเนี่ย ไม่ค่อยจะฟังคุณเท่าไหร่ หมายถึงว่า คำพูดหรือข้อเสนอหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่มันเป็นเชิงแบบว่า อยากให้คุณ อ่า เขาว่าฟังคุณ แต่เขาไม่ค่อยจะรับฟังคุณเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ไม่ค่อยจะรับฟังคุณหัวดื้อสักหน่อย นะคะ ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนนะบอกเลยนะคะว่าความสัมพันธ์แบบเนี้ย ความพยายามมันไม่ช่วยอะไรนะคะ กับคนที่ เขาไม่รักใครเลย เขามีแต่ความหลงอะ ชนะยากและได้ไป ก็ toxic ชีวิตเปล่าๆนะคะ เจ็ดดาบ มีการแอบส่องแอบดู แอบเช็คเรื่องของเขา แอบสืบเรื่องของเขา บางคนเนี่ยแอบรู้แล้วนะคะว่าเขาก็มีตัวเลือกหรือมีตัวเต็งอยู่ แต่ก็คิดว่า เรายังมีหวัง เรายังมีความหวัง ก็น่าจะยังมีความหวังในความสัมพันธ์ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ คนใหม่กำลังจะเข้ามาแทนที่นะคะ New Love นะคะ รักครั้งใหม่นะคะ Getting to know each other เหลืออยู่ที่คุณเองค่ะ จะเชื่อมั่นใน โชคชะตาของคุณไหม จะเชื่อใจของตัวเองหรือเปล่าว่า เราเนี่ย มีค่า มากพอที่จะอยู่ตรงนี้ มีคนอื่นที่เขาเห็นคุณค่าของคุณนะคะ ขอแค่คุณ หลุดออกมาให้ได้ นะคะ อย่าเอาใจไปจมตามที่เขาพยายามดึงคุณนะคะ โอเค คลิปของมีนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ